แม่เหมือนคุณต้องครำจุน ลองเล่ที่ไหนเปียกนาคลอยบ้องลอยล้ม ลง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  หันเปล่าหัว กาต้าลอยตัวเปล่ากูตากาต้าง่ายตัวกูได้ พี่เปียกได้เหรอท่านอาจารย์ยังไม่เคยสอนไม่ใช่เรียนนี้หรอก กาต้าให้ตัวเรียนน้อยอาจารย์ก็เม่นจ้อนให้ พอตากูตึงตักกุ้ยกุ้ยเลียว ปอบน้อยกินกล้วยอยู่ในกรงแคว้นอยู่ป่าปามแหมโรนกกรงคอย แต่ตึงจ้อนกาต้าไอ้ตัวไอ้มึงว่าเพื่อพุทธังกุ้ยกุ้ยเลียวธัมมังกุ้ยกุ้ยเลียวจังกังกุ้ยกุ้ยเลียวในไอ้ตัวที่ ความก็ได้ ที่เปียวฮักใช้แหมยัด บาดหัวกันบาดหัวไอ้พี่นี่ <laughs> ท่านอาจารย์สอนง่ายไหมดีคะข้ามาเด้ สอนให้ สอนให้ย่อๆมันได้ไปตันเผือนเหตุแหม่มกับมังเกว่ากินมันจมแล้ว ข้ามานี่ขออย่าเตอ ปั๊ม ว่าตามนะค่ะ ค่ะวะ นาลอยโบลอยลมนาคลอย บงลอยลม นาลอยนี่นาลอยอันเลย ไม่ใช่ปักเปิดลอยมาจากมือเนื้อ นาลอยโบลอยลมนาลอยโบลอยลม เรียกขึ้นไหนเอาลงเอา แล้วก็เอาลอยขึ้นนู่นแล้วแล้วว่าไงเปียกใช่กว่าหัวยศได้ แล้วต้นว่ากาตาลงลบมาเดี๋ยวไม่อ๋อลืมมาจูน อ่ะ พี่เปียกลงได้ยังไงจูนและเดียน ตายแล้วลืมบอกมันแม่เอ้ยแม่ ไอ้เปียก แล้วถึงในนั้นถ้าลงไม่ได้แล้วตุ้มขาติดมากูก่อน ตุ้มขาได้มากูรักร้อยก่อน ร้อยกลิ้งนี่บอกแมวแล้ว ไอ้เปียกตายแล้ว โยพอได้อุ่นๆกัน อ๋อลงได้แล้วน้อง ฮะ มึงลงเปลือกูเหลือใจกูลอยก้าวแก่ตอนเปล่าแล้วกูรูดลงมาแล้ว ฉลาดจริงๆเลยพี่เปียกก็ เรารู้ว่าศัตรูแกร่งว่า คุณชอกเอาวัดแต่พ่อ อีกอกจากวัดจะทราบหรือ วัดเติ้นนะ ไม่ใช่วัดฉัน แต่ฉันมีสิทธิ์ นั่นแหละที่ฉันโนดชื่อคอย ย้อนกรามาแต่ ไอ้ปี้หนูก็ยังทอนอยู่เลย ลอยได้แล้วเตียน ครับ อย่ายุ่งนะ กูลักทางแล้วกูลอยทุนเสีย ทีนี้เธอเดินทางไปเลนินลูก การที่เธอเดินทางครั้งนี้ถ้าพบกับเสด็จพี่หรือว่าพระเชษฐาของเธอนั้น ฟ้าชายทรงสุริยานะ ค่ะ ให้พามาเรียนวิชา พ่อจะสอนให้ พ่อไว้ก็ลงไปหลุมฝังศพ หมดไปกับเชิงตะกอน ไม่เตไว้ทำไรวิชาความรู้ สอนให้ลูกที่ได้หมด คาถาบ่มกล้วยได้แล้วหรือที่เตผมสอนให้ ว่าพรือ พุทธังสุก ธัมมังสุก สังฆังสุก บ่มวันนี้ก็ให้พรุ่งนี้กล้วยสุก แต่เคล็ดลับมันมีอยู่ว่าต้องตัดบ่มวันนั้น ไอ้จอย รุ่งเช้าสุกแก แต่ตัดวันเสาร์สุกจะเด็กว่าดู ปี้อยู่ปานนั้น โอ้ ยังก็ลุยเม็ดคาถาตีหมาก็ยัง คาถาตีหมา โอมระรวยมา หมายก่อนทุบต้นคอก่อนละตีหัวทีหลัง โอมระรวย โอมปังหัง โอมปังเอง เป่งเองวึม จอยตีโยนปายาคาแล้วเลย ยังตั้งเป้ก็เปียก โอ้ เอาเตะกูได้เลย คาถา คาถาป้องกันปืนเอา คาถากันปืน พุทธังไม่ถู ธัมมังไม่ถู สังฆังไม่ถู รับรอง เอาตา ถ้ามึงท่องคาถานี้ทำใจปาลูก